โอเคนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมเจนทีวีเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะมาทำ deck profile นะครับเป็น Oracle นะครับนี่ Oracle ชุดที่ศูนย์สามนะครับรวมพวกของเก่าด้วยนะครับพวก บี ที ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ trigger ครับใส่เป็นคีย์แปดรอสี่แล้วก็หนึ่งสี่ ประมาณนี้นะครับ เกณฑ์หนึ่งครับใส่เป็นใบนี้สี่ใบ Circle Magus นะครับอ่าเทบอกว่า vanguard rear guard เนาะเมื่อได้เช็คพวกเกรดสองสูงกว่าเนี่ยนะครับสามารถนำการ์ดนั้นเนี่ยไปไว้ใต้กองได้ถ้าทำได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็เมื่อถูก ride ทับ counter blast หนึ่งนะครับสามารถเนาะจั่วการ์ดหนึ่งใบได้สี่ใบครับเสร็จเป็นตัวนี้คอเล่เมกัสนะครับอ่าเทบอกว่าเมื่อสนามครับช่อง vanguard rear guard ดู top สองใบนะครับนำการ์ดนั้นเรียงไว้บนสุดของกองการ์ดได้ทั้งหมดเลยครับเรียงยังไงก็ได้สองใบนั้นนะครับซึ่งสมมุติเรา ride ทับเราเริ่มใช่ป่ะต้องบอกว่าวัตถุ ride ทับจั่วหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สามารถกดเท skill หนึ่งได้ครับดู top สองแล้วก็เรียง top นะครับก็อาจจะเรียงคีย์ไว้แบบได้เช็คได้คีย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็การเรียนเจนิมี่นะครับบอกว่าถ้า damage zone ของเราเนี่ยมีการ์ดสามใบหรือมากกว่ายัด soul หงาย dam หนึ่งนะครับลักเบิร์ดครับบอกว่าสนาม soul blast หนึ่งครับจั่วหนึ่งแล้วก็เต็มบวกหกพันนะครับ ประมาณนี้แค่นี้ เกรดหนึ่งทั้งหมดเอ่อสิบสองใบนะครับเกรดสองครับสี่ใบแรกเป็นตัวนี้ตัว เอ ดี นะครับอ่าเป็น Rectangle Magus นะครับถือว่าสนามในช่อง rear guard เนาะบาสโซบาสครับดู top สองแล้วก็นำการ์ดเรียงไว้บนส่วนของการ์ดคุณนะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับก็ดู top สองครับนำเรียงก็ได้สองใบนะครับไปบนหลังจากนั้นจั่วหนึ่งใบนะครับแล้วก็ skill นึงคือบอกว่าไม่ได้ใช้ top trigger unit นะครับไปจะบวกห้าพันความทางได้โพมิดลอเตอร์นะครับมาถือว่าคอนในการ rear guard นะครับในการสู้ที่ตัวนี้โจมตี vanguard นะครับถ้ามือเรามีสี่ใบหรือมากกว่าเธอจะบวกหกพันนะครับแล้วก็คอนเลการ์ด guardian ครับอย่างนี้จะไม่ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับเยลโล่วิทมิมินะครับแต่ว่าช่อง rear guard สนามนะครับดู top หนึ่งใบนำไว้บนหรือล่างก็ได้นะครับก็เป็นไซส์ทองครับหนึ่งใบนะครับใบนี้ก็บอกว่าสนามเนาะใบการ rear guard blast หนึ่งเตบวกหกพันจบ turn นะครับแล้วก็การ rear guard ในการสู้ที่โจมตี vanguard นะครับคู่แข่งไม่สามารถ call ไม่นี่จากบนมือช่อง guardian ได้นะครับซึ่งจะใส่เป็นทอมสามก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่คนแล้วแต่คนนะครับเกรดสองทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะครับครับสี่ใบแรกโยมาเทียสึนะครับเห็นบอกว่า add vanguard มา turn นะ counter blast หนึ่งครับจั่วหนึ่งใบนะครับแล้วก็ดู top หนึ่งใบนะครับนำการ์ดนั้นไปเรียงไว้บนหรือล่างก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อมีการดู top deck นะครับเธอจะบวกห้าพันในช่อง vanguard rear guard Imperial Daughter นะครับอ่าถือว่าตัว vanguard เนาะเมื่อสนาม blast หนึ่งครับดู top สองนำหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็นำหนึ่งใบเข้า soul เรียงไว้ top ไอ้ top deck นะครับถ้าเรา ride ทับเกรดสามเราจะบวกหมื่นห้าบวกคีย์จบ turn นะครับแล้วก็ add vanguard บน turn soul blast หนึ่งอยู่เหรียญคุณหนึ่งใบบวกหกพันนะครับกวางน้อยนะครับสองใบไม่ใช่กวางน้อยนะกวางยักษ์นะครับเออ add นะครับ vanguard rear guard มา turn นะครับ soul blast สองนะครับที่เป็นการ์ดเกรดสามสองใบนะครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบดู top เจ็ดนะครับแต่คีย์ไม่เกินสองใบจากนั้นเนี่ยเรียงไว้บนสุดนะครับแล้วก็สับการ์ดที่ดูอีกห้าใบนะครับหรือหกหรือเจ็ดนะครับแล้วแต่ว่าเจอคีย์กี่ใบนะครับ เลยไว้ใต้กองการ์ดนะครับแล้วก็หกใบของคุณบวกหมื่นห้าจบ turn เอ้ยบวกหมื่นจบ turn นะครับหมื่นห้าโกงไปนะครับประมาณนี้เกรดสามสิบใบส่วน combo ในนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับก็เหมือนเดิมอ่ะก็เนี่ยเนี่ย ตัวเริ่มใช่ป่ะ ride อาจจะเป็นตัว ride ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ตัว ride มีสองแบบครับไอ้นี่มาเปิด top ดู deck มาเปิด top deck ดูได้ว่าเอ๊ะได้ trigger หรือเปล่าอะไรก็ได้นะครับจะเป็นอีกใบหนึ่งใบนี้นะครับ อ่ะร่าง ride ก็ ร่างก็เป็นสองใบนี้นะครับว่าถ้าตัวนี้เนี่ย ก็คอเกตสองก็บาสจั่วได้นะครับแต่ถ้า ride ตัวนี้ ก็เรียน top ได้นะครับประมาณนี้เนาะวิธีการ ride นะครับซึ่งผมจะ ใช้ใบนี้นะครับจน มันคือมา ride ปุ๊บมันก็ได้ดูว่าเราจะได้มืออะไรขึ้นมือนะครับระหว่างสองใบที่เราเปิด top แล้วก็ได้อะไรเช็คนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตีไปนะครับแปดพันเช็คอะไรก็ว่าไปครับพอเกตสองนะครับเกตสองตัวที่แนะนำให้ ride นะครับจะเป็นตัวนี้ก็ได้ มันจะตีตีหนาหน่อยนะครับมัน มันตีเท่าไหร่อ่าสิบสี่นะครับมันก็ตีแรงขึ้นถ้ามือเราสี่ใบเนาะแล้วก็ลงครับบาสบาสนะครับ top สองนำเอ่อเรียงไป top นะครับเพื่อจั่วหนึ่งครับแค่นั้นแล้วก็ได้ trigger บวกห้าพันนะครับวันนี้ก็ได้ครับ ride ที่สองก็ตีไปนะครับสิบสี่ตีครับไปว่าไป ride เกสามครับ ride แรกก็ ซี โอ ครับ ลงมาก็ได้ครับแล้วก็ skill blast จั่วหนึ่งอะไรก็ว่าไปมันมันเล่นง่ายนะครับแต่ combo ท่าปิดมันเนี่ยก็ เริ่มจะมาใช่ปะไม่ก็ไม่ได้ แล้ว ซี โอ ทับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นดอเตอร์ไลน์ทับลงมาอีกรอบหนึ่งเอ๊ะ อ่ะใช่อ่ะไปสามสองใบในโซนะครับ พอเป็นกวางครับอย่างนี้แล้วก็ แต่เกณฑ์หนึ่งก็ได้ฮะลงมา soul blast สองบวกหกพันนะครับ แล้วก็เป็นอ่าใบหนึ่งนะครับก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโม soul blast สองใบใช่ปะก็ soul blast ครับ ปึ๊บ หกพันนะครับแล้วก็ skill van ครับ soul blast หนึ่ง หกพันหนึ่งตัวครับก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ skill ตัวนี้ครับ soul blast สองที่เป็นเกรดสามเนาะทิ้งมือหนึ่งใบครับ top เจ็ดนะครับเรียงคีย์ไปสองใบสมมติเราเจอคีย์สองใบนะครับ เนี่ย combo ก็เหมือนเดิมนะครับนะสองใบ เนี่ย combo ได้จริงอย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะไม่เห็นนี่ แบบบอลเลย เห็นอยู่เนาะนี่ deck นะครับนี่ drop zone นะครับแล้วก็ van ตีครับ เท่าไหร่ สิบสองนะครับเป็นยี่สิบนะครับยี่สิบเป็นสามสิบห้า สามห้าเป็นห้าห้าครับเช็คก็เก้าสองไซคือยังเข้า พี จี อยู่แล้วคิดกันคนละข้างครับ อืม ห้าเสร็จก็ข้างนี้ตีก่อนก็ได้ครับข้างนี้ นี่แรงกว่าข้างนี้ก็ได้นะครับ ข้างนี้เบสมันคืออะไรหมื่นสองแปดพันเป็นสองหมื่นนะครับ สองหมื่นนะครับแล้วก็เป็นสี่หมื่นเป็นห้าหมื่นสองขีนะครับ ให้ตี เมื่อกี้ได้ trigger เนาะ บวกไปอีกหมื่นนะครับก็อันนี้เป็นเท่าไหร่ สิบสี่นะครับสิบสี่บวกหกจาก skill เนาะก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวก skill ตัวนี้เป็น สี่หมื่นนะครับสี่หมื่นบวก skill ตัวมันเองนะครับเป็นห้าหมื่น บวกอะไรอะ ห้าหมื่น trigger เป็นหกหมื่นนะครับสองขีด อืมกันได้ก็ ก็เก่งนะครับหกหมื่นสองขีดก็ พี จี พี จี พี จี นะครับจบละนะครับเลยถ้าปิดก็ประมาณนี้นะครับ อืม หรือไม่ก็ อาจเปลี่ยนจากใบนี้เป็นเซนทอมก็ได้นะห้ามเขา normal อะไรเงี้ย นะครับถ้าปิดประมาณนี้เลย ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับโอเค เนาะถ้าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับ part นี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย